ความรักเป็นยังไงบ้างสเปคเปลี่ยนไปไหม เอาละ
เอ
อันอื่นตอบฉะฉานมาก
อ <coughs> เคยฟังเพลงขอให้ผมอะ
ไหนพี่ลองสักนิดนึง
ช่วงนี้มีเลือกตั้งก็ไม่ให้เลินเลอเขาห้ามร้องเพลง
โอ๊ยพี่ลองได้สิ
ขอให้ผมที่เป็นแต่ก่อนเป็นโยคีเพย์บอยอ่ะ
มันเป็นเพลงแบบว่าขอให้ผมกับคุณได้รักกัน
เออประมาณนั้นนะคำตอบประมาณนั้นแหละเขาตอบแล้วถูกแล้ว
อุ้ยขอใครอะแปลว่ามีอยู่แบบ ใช่ไหม
ใช่
โอเคมีที่ศึกษากันอยู่
ไม่มีไปบอกรักเขาแล้วรอเขาตอบอยู่
ไม่แค่จะบอกว่าอยู่ทวีปไหนแค่นั้นเองอันนี้กว้างแล้วนะนี่กว้างแล้วนะ
ก็เดินทางเยอะก็มีหลายทวีปหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่มีหลายคนนะตายตาย
ไปถึงว่ามันกว้างๆแล้วนี่กว้างมากเลยนะ
ทวีปนี้ทวีปนี้ทวีปนี้
ทวีปนี้ประเทศนี้แหละ
แต่ว่ามันต้องเป็นอ้าวอาจจะเป็นเกาหลีก็ได้
หนูก็ไม่รู้นะตรงเนี้ยหนูก็ไม่รู้นะ แต่พอมีคุยอยู่มีศึกษาอยู่
ก็มากกว่านั้น
เอาละเว้ยเอาละเว้ย1 ปีเปลี่ยนไป1 ปีเปลี่ยนไป
ทำไมคุณต้องพาแทนผมด้วยเนี่ย
เขาเขินเขาเขิน
ผมก็รอเนี่ย
เขาเขิน ในวงการแน่นอน เห็นไหมไม่พูดไม่ตอบอะไรเห็นไหมในวงการแน่นอน โอเคมีกลิ่นมันแบบปะปายอะแบบ ได้
ที่พูดในลูกยังไม่อนุมัติเลยจบที่ลูก
เขาจะ
รอพี่พิวก่อน
มีท่าทีจะอนุมัติไหม
เขาก็เข้ากันได้ดี
เขาก็เข้ากันได้ดี
แต่ว่ายังไม่รู้ไงอาจจะคิดว่าแค่เป็นเพื่อนพ่ออยู่อะไรอย่างเงี้ย
โอเคเป็นเพื่อนพ่อโอเคเป็นเพื่อนลูกได้ดีด้วยอยู่ในทวีปนี้ในวงการไหมตอบว่าเฮ้อไปคิดกันเอาเอง ทิมพิธามาเมาส์กันให้แฟด แล้วก็มีคนคุยแล้วด้วยอยู่ในทวีปนี้อยู่ในวงการไหมตอบเฮ้อไปฟังกันเองและอย่าเทย่าโรเจอร์นะจ๊ะ เช็คเมลกันด้วย